สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆทานกันอีกนะคะ วันนี้ป้าอุ้มจะทำปีกไก่ทอดคั่วพริกเกลือนะคะ อันนี้ป้าอุ้มก็ไปล้างปีกไก่เตรียมไว้แล้วนะคะ ล้างแล้วก็ตัดขั้วปีกไก่ ป้าอุ้มเคยสอนวิธีการล้างแล้วก็ตัดขั้วปีกไก่ตรงข้อต่อของเขาไว้แล้วนะคะ ใน คลิปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคย ดูวิธีการ ตัด ตัดหนังตัดเอ็นในส่วนข้อต่อของปีกไก่เตรียมไว้ก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ อันนี้ป้าอุ้มจะไม่ได้ทำให้ดูอีก ปีกไก่ที่เราล้างเนี่ยป้าอุ้มจะย้ำเสมอว่าต้องซับให้แห้ง ที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมวัตถุดิบ ส่วนอื่นๆของเราก่อน อันนี้ต้นหอมนะคะ ซอยเตรียมไว้ ใช้ปริมาณ เล็กน้อยค่ะ พริก พริกแดงจินดานะคะ สีจะได้สวยๆหน่อย อ่า อันนี้ก็เผ็ดมากน้อยนี่ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะไปตั้งกระทะเตรียมรอไว้ก่อนก็ได้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟปานกลางนะคะ เดี๋ยวเรา หั่นหรือสับวัตถุดิบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทอดปีกไก่กัน จะสับหรือจะปั่นเอาก็ได้นะคะ ใช้เครื่อง ปั่นหยาบๆก็ได้นะคะ ก็จะง่ายแต่ป้าอุ้ม ขี้เกียจล้างเครื่องปั่น สับเอาก็ได้ง่ายดีเหมือนกัน จากนั้นก็ กระเทียมนะคะ อันนี้ก็สับเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสับทุกอย่างพอละเอียดดีแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียม ทอดปีกไก่กันนะคะ นี่นะคะปีกไก่ในส่วนที่ป้าอุ้มล้างทำความสะอาดแล้วก็กรีดบริเวณโคนตรงข้อต่อเนี้ย หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งพอหมาดๆนะคะ จากนั้นเราก็จะนำลงมาทอดเลยค่ะ เมื่อน้ำมันของเราร้อนจนได้ที่ดีแล้วเนี่ยเราก็นำลงมาทอดเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทอดทิ้งไว้แบบนี้จนกว่าเขาจะเริ่มสุกเหลืองดีนะคะ จากนั้นเราค่อยมากลับนะคะ ให้รีดน้ำมันออกจากหนังให้ได้มากที่สุด จากนั้นเดี๋ยวเราก็มาเตรียมถักตักพักรอไว้นะคะ ตอนนี้ป้าอุ้มจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับกันนะคะ เหลืองกรอบดีแล้วตักพักรอไว้เลยค่ะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมคั่วพริกเกลือกันค่ะ น้ำมันนี้ป้าอุ้มใส่แค่นิดหน่อยนะคะ แค่พอทาทาผิวก้นกระทะแบบนี้ หรือถ้าบางคนอาจจะคั่วธรรมดาโดยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็เอากระเทียมที่เราสับไว้เมื่อสักครู่ลงไปคั่วเลยค่ะ คั่วจนกระเทียมของเราเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นหอมแบบนี้นะคะ อันนี้กระเทียมของป้าอุ้มเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วป้าอุ้มก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ คั่วให้หอมเลยนะคะ <coughs> ป้าอุ้มเริ่มฉุนละ จากนั้นเราก็ใส่ไก่ ปีกไก่ทอดของเราลงไปคั่วด้วยเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ โรยให้ทั่วๆ ให้ข้าวเค็ม ปลาแรมปลาแรมติดอยู่ที่หนังของไก่เนี่ยนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ให้เขามีรสเค็มๆหวานๆนะคะ น้ำตาลทรายธรรมชาติเล็กน้อย อันนี้มากน้อยตามชอบเลย คั่วให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยของเรานะคะ อันนี้เราก็ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันค่ะ เมนูนี้ อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ เราไปทำรับประทานกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันค่ะ